ล่าอย่างเดียว
เออ
ลองเปลี่ยนบ้าง
จิรานี
ลองมาเปลี่ยนเป็นณเดชน์กับเบลล่าบ้างใช่ไหม
ลองดู
ใช่ไหม
นี้ลองกันได้นะฮะ
นะลองดูบ้างนะคะ
เข้าใจเลยว่าแฟนคลับอาจจะไม่ชอบใจสักเท่าไหร่
แต่ลองดู
แต่ลองเปิดใจให้คู่นี้ก่อนให้เจมส์จีกับเบนกับยาย่าก่อน
นะเขาบอกละครเนี่ยเตรียมตัวจะ on air แล้วหลายคนก็รอดูนะว่าเอ้ยมันจะไปได้ไหมมันจะเหมาะกันไหม
ใช่ ตอนนั้นมีการ ปล่อยภาพออกมาบ้างแล้วนะบางส่วนก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่
ชอบนะฮะ
นะ ก็ดูแล้วกันเนาะ
คู่นี้ ครับ
นะให้กำลังใจทุกฝ่ายแล้วกันนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใครก็แล้วแต่นะคะละครออกมาสนุกสนานอยู่แล้ว
อืม เออนะฮะเชื่อเลยว่า
นะไม่ต้องห่วง
ณเดชน์กับยาย่าเนี่ยคือไม่ใช่แค่คู่ขวัญแน่นอนดูแล้วน่าจะ
ค่ะ เป็นคู่บุญน่ะอีกยาวเดี๋ยวมันต้องมีสักเรื่องนึงแหละที่ทางผู้จัดเห็นว่าน่าจะเป็นบทที่เหมาะสมกันนะคะลองด
ยาวๆ คู่บุญยาวๆอ่ะ ใครทีู่คิดถึงตอนนี้ก็ไปกินเลหอยเชลล์กันได้
ไปกินเลดูก่อนดูโฆษณาเลไปก่อนนะจ๊ะ
รักเลรักเล
รักเลรักเล
นะคู่นี้ก็น่ารักน่ารักกันไปอ่ะ
นะ อะไร
ปิดท้ายกันหน่อยครับ
กับบีไฮเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะก็เอาเป็นว่านะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะสำหรับนิตยสาร In Magazine แล้วกันเนาะที่เอื้อเฟื้อภาพสวยๆดีๆแบบนี้นะคะสำหรับน้องณเดชน์คูกิมิยะให้ได้ดูกันใครที่อยากจะดูภาพเต็มๆของณเดชน์ก็สามารถไปหาซื้อกันได้กับ
ครับ ถูกต้อง
In Magazine นะคะอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ข้างในนี้อย่างที่บอกว่านะมีอีกหลายอย่างมากเลยนะสำหรับคู่รักก็มีนะคะนี่จากคนที่ใช่กลายเป็นคนที่รัก
คุณเชน อ๋อ
เห็นคำพูดนี้ก็พูดกับครั้งที่แล้วก็พูดนะ
<laughs> เอา นั่นแหละไปดูอ่านสัมภาษณ์กันได้คุณเชนกับรักครั้งใหม่อุ้ยหลายหน้าอยู่เมื่อกี้
นะ ถู กน่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันละกันนะจ๊ะแล้วก็มีอีกหลายคนค่ะนะคะในเล่มนี้ที่ให้ดูกันบทสัมภาษณ์ณเดชน์ก็ม
ครับ รับรองว่าได้ดูณเดชน์
ี แบบเต็มอิ่มเยอะมากนะภาพณเดชน์บอกเลยนะบอกเลยนะว่าเยอะมากนี่ไงน้องน้องเคยพูดถึงเรื่องซีรีส์นะนี่ที่กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยนี่เห็นไหม
จุใจ นะฮะ อ๋อ The Rising Sun อ๋อโอเคก็เดี๋ยวรอดู
ใช่ location บอกส่วนมากเป็นที่ญี่ปุ่นก็เตรียมดูกันได้เร็วๆนี้นั่นเองค่ะสำหรับณเดชน์คุกิมิยะของเรา
ครับ ถูกต้องครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วย แล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สคบจ่อโละขายตรง ยาแผนโบราณ อ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรงคปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมนุษย์เครือข่ายสำเร็จได้เพราะตั้งใจบวกความเพียรพยายาม ปุ๋ยบัวทิพย์เปิดเกมรุกเครือข่ายเกษตร ประกาศยึดพื้นที่หวังครองใจเกษตรกรไทย ระบบค้าส่งค้าปลีกเครื่องรวน เหตุวิกฤตกำลังซื้อผู้บริโภคลด ธุรกิจแฟชั่นไทยตอบโจทย์ได้อย่างไร บนเวทีเซี่ยงไฮ้เมืองผู้นำธุรกิจแฟชั่นแห่งเอเชีย ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการดาราวาไรตี้ค่ะเบรกนี้ค่ะเรามีกิจกรรมนะเรียกว่าเป็นกิจกรรมประจำปีของ AF มาฝากกัน
ถูกต้องครับสำหรับนี่เลย AF Champions League นะฮะเป็นการแข่งขันฟุตซอลนะฮะรวมถึงมีการเล่นเกมนะฮะกับแฟนคลับกันด้วยนะฮะและที่สำคัญคือปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตโชว์อยากจะบอกว่าโอ้โหนั้นจัดเต็มจริงๆนะครับ
วันนี้นะคะเอาใจสำหรับสาวก AF ไปจัดเต็มกันทั้งเบรกเลยค่ะ
ครับ
และขอเสียงปรบมือให้ทีมกองเราด้วยนะฮะ เอาแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ มาประจำที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
เรามาดูหน้าดูตานิดนึงดีกว่านะฮะมีใครเดินพาเหรดแล้วเหนื่อยแล้วไม่สามารถเตะฟุตบอลได้บ้างไหมฮะตอนนี้ ทางนี้เป็นไงครับผมเมื่อกี้ผมเห็นหน้าฝั่งนี้ให้จันตุ้ยด่วนเลยนะ ตอนนี้นะครับเอาหัวหน้าทีมทั้งสองฝั่งเรามาพร้อมตรงนี้แล้ว
เอาเลยเลย
ก่อนจะแตะเนี่ยทำไมหน้าแดงอ่ะ
หลุดนานแล้วยังวิ่งอยู่คนอื่นอยู่เลย
เฮ้ยน้องฮะ ถ้าสีเหลืองนี่หลุดแล้วยังไม่เขาหลุดเลยว่าถูกต้องถึงได้ เมื่อกี้นะฮะผมเห็นนะฮะ
ช่วยกันปรบมือหน่อย กี่กระได้ ตาเก่ง พังเลย จะได้ออกไป กี่กระได้กระได้กระได้
เสียงมาเสียง